สวัสดีตอนเช้าด้วยครับผม เจอกันตอนเช้าครับ ยามเด็ดยามเด็ด
ย่างลุยนา
คืนนี้ก็ได้ไปเก้าแต้ม หลังแรกครับเรื่องนี้ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ล่ะ
นี่
<laughs>
หลังแรก แห้งมัน โอ้ยตัวปลาไหมเอาอยู่บ่เหรอ
อุ้ย เอาไปโลดตากแดด
ปลาเกลือเนาะ
ปลาเกลือปลาเกลือ
โอ้ยตายตายตาย ใส่ถุงพี่ ดิ้น ปักมือดีขนาดนี้ โอ้ปลาลูกคอกเนาะ
แหกมันอยู่ดอก ลูกปลาลูกคอก
อืมไว้นี่ก่อน ไปเอา
นะครับ
ไปยากขนาด อย่าตกน้ำเด้อ ใช่หล่ะล้างน้ำนี่เนี่ย ฮะ
เนี่ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ พูดมือ
ใช่
โอ้โหไกลเขากินดอก หลังแรกก็เอาละเด้อฮะ เอ้ย พ่อแม่มันไปใส่เบิดนกปาน มันว่ากินรถเบิด เนี่ยตัวน่ะมันเนี่ยมันหลังแรกมันถึก ตาก็เห็นแล้ว
นั่น
<laughs> หลังสุดท้ายยังใส่เหรอฮะ ไม้เนี่ย
พูดแล้ว มันสิซื้อขวดดอก ปลาขาวเสียซะล่ะ
เออ หลุดหล่อนหมด
โอ้
ไป รุ่นอีกทางนึงครับผม มา รุ่นกันต่อครับผม รุ่นกันต่อรุ่นกันต่อโอ้ยคือมันว่าเนี่ย ฮะ
คือหล่อนดีแท้
หลังเคยกินหรือว่ากินเนี่ย ว่าหลังนี้
กบบ่
เอาอีกแล้ว อืม
เอาอีกแล้วอุ้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ยบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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  เดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มี
อยู่เว้ย
เดี๋ยวนี้มีตัวเดี๋ยวนี้มีตัว
อยู่อยู่อยู่ หลัง
หวังว่าบ่แม่นบักหยากักซากแล้วกันนะครับ
หลังดึงเมื่อคืนนี่ดึงสองเทื่อ
โอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบ มีไส้อยู่มีไส้อยู่ มีไส้อยู่ เอาเงี้ยไปกินสองตัวแล้ววะมึงอะ <laughs> ไปโทษมัน <laughs> เกิดตัวอื่น
แจ๋วครับแจ๋ว
หืม หืม โอ้เหม็นอันนี้เน่าวะ
พักอันนี้
เนี่ย
ติด
ต้นสูง
ติดมืออยู่หึ่นๆอยู่วะ
อืมเอา
ขึ้น
โอ้ยหมานครับเข่าตาเลย บ่หลุดครับหันเข่าแล้วเนี่ย
นี่อู้
แต้มสองมาแล้ว
ตรงๆครับตรงๆ
อืม สิเนี่ยแม่ เรียกเอ็นว่าใส่เบ็ด ปานเหม็น <laughs> เหม็นเท่าวะ ไป ลุ้นต่อลุ้นต่อ
ใส่ละ โอ้
ลุกแล้วปลาไหลหน่อยกินหมดนั้น
โอ้
โอ้ย
หลุดเดียว หลุดดีฮะ ปลาน้อยบ่
เมื่อคืนนี่คือปลาข้อหน่อยหลัง
อืม
เข้ามาก็รอแจ๊กๆ <laughs> โอ้ย
นี่ดิมุมนี่ดิ นี่ดิ
อันนี้สบายดี พูดน่ะ ไม่ยังไปไปคุมรถ
นี่คือเก่า
ปากทางปากทาง โอ้ย ลอนแจ๊กแจ๊กมันเยอะฮะ ตายตายตาย ดูวะ ปลาบน ปลาดีนะ
โอ้ปลาอี
ไงเจอดิก็เด็ดสมอเลย อืม โอ้ยใจสอข้างเนาะ อืม
บ๊อบ
ปั๊บ
เก็บ
สามมาแล้วครับ
เก็บแต้มคือเก่า
ตัวถือแล้วพวกดินพวกไหน ท่านเบ็ดเสืออยู่ โอ้
หึ
โอ้
ไสอะ
นี่ โอ้เหี้ยเขาลากกิน เสียน้อยเลียดอยู่เหี้ย
โอ้
เอ้งูตัวเก่าบ่ฮะ โอ้บ้านบักไงเนี่ยนะ
โอ้ วามันบักใหญ่
อืม เอ้ย
อิหยังล่ะลากขึ้นมา งู
ย่านแมนอยู่ เกียดก็ยังอยู่เหี้ย สะสมแต้มไปเรื่อยๆแล้วครับผม
เก็บแต้มคือเก่า มันคือมันแท้
จัก อืม ตัวงามอยู่นะเนาะ ถ้าเขาอมหัวจนร่อนฮะ ติด สายเบ็ดคืนไม่ได้ก็เลย ขาย
กลืน กลืนบ่ได้ก็คาย
เอาวะ
อืม
หมอบนะนะ ว่าจะบักคอใหญ่เลยวะ อันนี้เด้อันนี้คืนเอากินอีกแล้ว
ไส
นี่เด้ อ๋อจนว่ามุนเบิด
ป๊าด
งูนะมากินมันเถอะ อ๋อจะแหวกจนว่ามุนเบิด
ปลาไหล ปลาไหล
อะไรเอ๊ะมันมีตัวนี่นะ งูตัวเมื่อคืนนี่แหละ มันมากินปลาอีกเหรอ ดูน่ะปลา โอ้คอนี่
ดีโอ้โฮ
คอนี่แต่ว่าที่มันมีอหย่างมาแหวกดิไงมันน่ะ โอ้คอตัวนี้เห็นว่าน่ะมันกัดหัว
ป๊าดโอ้ มันกัดหัว
งูคุมกินงูตัวเก่าเมื่อคืนนี่แหละ
รอยกัดหัว
อืม
โอ้ ตัวใหญ่
เออ งูอีเตี้ยหลายน้องเนี่ย โอ้ตัวนี้คักนี่ครับผม อืม นั่น มานี่แล้วมานี่แล้ว
เก็บแต้ม
มากับยำหมันให้ละ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มหนักแล้ว
เริ่มนั่งตึงแล้วเนาะ บ่คือเมื่อคืนนี้เดะ
จะได้อยู่บ่
ได้อยู่
ฮะ เริ่มแล้วเริ่มหนักแล้ว
นี่เดะ ใกล้ใกล้บ่ได้ใส่มัน
โอ้ยมองเป็นแปลนบ่ถึงเนาะ คือว่า
ซื้อปลาข่อน้อยสวกกินไปก่อน
นี่ก็ได้ประคองหน่อยไปหลัง หลังนี้ทางน้ำ ก็พวกมากินกัน ไปแล้วคุณ อืม เออ นี่ก็ต้องเปลี่ยนเตือนสิ
จาก
เออ ไปรุ่นกันอีกไม้นึงครับผม คนละไม้ข้างทาง
นะครับ
นะ
ลุยกันต่อครับหมายยุงดุ
ไม้ยุงเยอะปลาก็ต้องเยอะ เดี๋ยวฮอด ไม่คิดหรอก เห็นบ่นั่นหลังแรกก็บ่หล่อนเน้น <laughs> โอ้ยยังวะ เป็นสิวะ เนาะ
โอ้
เป็นตะกั่วเขาเนาะ
เป็นแต่สวบพวกพวกว่าพระ
แสดงว่ามันเฮ็ดบุญมาหลายเกียรติตัวนี้ โอ้ย รุดบ่วะ
อุ้ยหลุดบ่ คือบ่ติ่ง โอ้หลุด
รุดอีหลีวะ โอ้ย
ยุงดุอีหลี
โอ้ย ยุงยุงยุง
เต็มกลางหลังเลย เสื้อดำบัดนี้ หมายยุงดุ พูดนะ
แล้วเบียดห้องนี้เถอะ ตอนนี้หมอบทุหลังป๊าดพูดนะ
หมอบสุหลังสองหลังนี่
โกงครับโกงเนี่ย
ปาด
อะไรกินหมดเลยเนี่ย
โกงคักแท้ ปลาไหลบ่นะคือดึงเข้าฝั่ง
อุ้ยโอ้ยพออีแม่ดึงจนว่า
อุ้ย โค
ปันสิบโลเก้าโล ตรงนี้เตืออยู่เหรอ
มีเตียวอยู่บ่
บ่ปอกนะ เกินปอกอยู่
เออกินปอกอยู่
<laughs> โอ้ ก้นตับอยู่ครับ โอ้ยวานปลาไหลดึงเขาฟังจนว่า ยุงกัดคักแท้วะ
เสื้อดำ
ใกล้หลุดแล้วจ้ะปากเปื่อยแล้ว ไป มาแล้วน้องมาแล้ว
ป๊าด
โอ้ยปาดโห งาจะน่าติดขึ้นไหม
เฮ้ยอยู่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 
อยู่วะ
ติงติงอยู่ติงอยู่
อย่างนี้ละโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ล้างมือเบิ้งดีๆกันนะ เกือบถอน โอ้ โอ้ย เอาอย่างก็ส่งไง คันเบ็ดอ่อนบ่ ยังไง ฮะ
ขั้นเบ็ด
มันจับอยู่เลยเหรอ
ขั้นเบ็ดอ่อนโอ้โห ใส่สวยอยู่
เออ เออ ติดกระจุยกระจาย
คัก
ได้หลายๆคือทางบ้านเรา ตัดทิมเอา ไหน เอา
มา
ที่หลังสุดท้าย ต้องได้ละ
เก็บสัก
แบ่งบ่น่ะ
เออ
ที่หลังสุดท้าย มันต้องได้มั่งละ ดีเด็ดเจ้า สองฟัง
น้ำบกอ่ะ
เอ้าฟังได้ไปใส่หรอถึกแล้วบ่ฮะ
ถึกแล้วมั้ง
คือว่าเห็น ถึกแล้วเจ้ากู้ไปบ่ฮะ นี่มันถอน
ถือกับกู้ไปมั้ง
ลูกฟังบ่นะ ลูกฟัง เอ้า ห่วยคือว่าถือตัวอยู่ดีบ่
ปลาขั้นกงๆเก่งๆอยู่
เออ โอ้อันพุ่นหมอบนี่พุ่นน่ะ
ไปเลย
อันไกลพุ่นน่ะ ไกลไม่รุ่นนี่อันไกลพุ่นน่ะ
ไก่หมอบอยู่
คันมันหลุดว่าดำๆมันป่าว่าน่ะเนาะ น้ำมันย่อยวะ โอ้ยเงี้ยแท้
เส
เด็ดแล้ว
อู้เนี่ย
ฮะ
ลอยขึ้นหายใจบ่ได้
อ๋อ
เอาเก็บเตรียมมือเอาครับ
นี่เติบดินี่ อืม ป้าบเขาให้ หลังเดียวหลังเดียว
หลังเดียว
เงี้ยไปว่าเห็นคันเนี่ยล่ะ
ได้ยิกแต้มบ่
เงี้ยไปว่าเห็นคันเนี่ยล่ะ
หลังสุดท้าย ได้ยิกแต้มบ่
หัวเปียกตัวหัน
ใส่
เบ็ดปลาอยู่ตรงหัวเบ็ดตรง น้ำย่อยอยู่มันบ่หัว
โอ้เขียดอยู่เทิง
น้ำย่อยอยู่ด้วย
น้ำย่อยอยู่เลย
กบ โอ้
เอ้ย ผิดคิว
โอ้
โอ้ย
หน่อยแฮะ ไปละ
ปนปน
ฮะ
ปน กบเถือกซ้ำนี่แหละ
กบ กบกบแม่แล้วกบแม่มันก็ว่าไง เดี๋ยวปล่อยนะครับกบตัวนี้
ไป
ตาย
<coughs> มาครับ สุดท้ายเซอร์ไพรส์กว่าหมู่ ติดกบ
ไป ไปไปเบิ่งผลงานกันครับผม
อ่า
เอานี่ครับผลงาน เจ็ดแต้มครับผม เมื่อคืนนี้ได้เก้านะครับ มันก็ ว่าบ่หมันกับบ่แมนนี่ก็พอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผม
เดี๋ยวไปปนกันกับซุมอยู่บ้านเมื่อคืนนี้
เออ คลิปนี้ก็ ฝากไว้สนิทกันครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผลงานรวม ถึงกลางคืนถึงตอนเช้า มันเติบอยู่ บ่ขี้ลายเด้ครับผม